สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ นี่นะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญที่หลังนะคะ นี่นะคะ แบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์2นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้น4เส้นที่ความยาว120 เซนติเมตรนะรวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมาแบบนี้นะ แล้วก็จะสวมด้วยเส้นที่2เส้นที่2จะสวมด้วยเส้นที่3เส้นที่4นะคะ สอดเข้าตรงช่องที่1นะ แล้วก็เปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่3ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐาน4นะ ทีนี้เราก็จะมาสานเป็นฐาน8กันนะคะลีจะจับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นมาด้านบน จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน นี่นะคะ ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ จับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือ ทับเฉียงลงมาด้านล่าง เสร็จแล้วจับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ สอดเข้าตรงช่องนี้นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมาค่ะ ได้แบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะกดๆจับๆให้กระชับนะคะ เราก็จะได้เป็นฐาน8ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2จะทับด้วยเส้นที่3เส้นที่3จะทับด้วยเส้นที่4เราจะมีริบบิ้น4เส้นด้านบน และก็มีริบบิ้น4เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันเลยนะคะลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมา เอาเส้นที่1ด้านล่างขึ้นมาด้านบน2ด้านบนวางลงมา เอา2ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่3ด้านบนวางลงมา เอา3ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่4ด้านบนวางลงมา เอา4ด้านล่างขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วจับหมุนมานะ นี่นะคะเราก็จะเหลือริบบิ้น4เส้นด้านบนเหมือนเดิม ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่2นะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะ นี่นะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะ แล้วก็ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมานะคะ นี่นะ ถ้าริบบิ้นบิดเราก็จับให้เข้าที่ได้นะคะ ในแบบนี้ เส้นที่3สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะ คือช่องนี้นะ ให้ริบบิ้นออกช่องถัดมานะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมานะคะ ในแบบนี้ เส้นที่4สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะ ออกช่องถัดมาเลยนะ คือช่องนี้นะคะ นะทีนี้ลีก็จะปล่อยมือออกมาจับให้เข้าที่ค่ะ ทั้ง8เส้นเลย นี่นะในแบบนี้นะคะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาจับให้เข้าที่อีกนิดนึงนะคะ นะ จะได้ในลักษณะนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะจับริบบิ้นโค้งไปด้านหลังแล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้าแล้วจับเอาตัวริบบิ้นวางบนหน้าเส้นของเขานะคะนี่นะคะในลักษณะนี้นะต่อเลยจับริบบิ้นโค้งไปด้านหลังแล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้าขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็สอดลอดผ่านเส้นแรกเลยนะคะเพื่อที่จะให้ตัวริบบิ้นมาวางอยู่ด้านหน้าเส้นของเขาเองเลยนะคะ นี่นะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จับเอาตัวริบบิ้นสวมเอาเส้นแรกในลักษณะนี้นะ ต่อเลยเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะออกช่องถัดมา นี้เลยนะ นะคะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกเหมือนกันหมดเลยนะ ออกช่องหน้าเส้นของเขาเองเลยนะคะ สังเกตง่ายๆนะคะจะมีริบบิ้นออกทุกช่องเลยนะคะทั้ง8เส้นเลยนะ ค่อยๆทำไปนะคะเดี๋ยวลีจะทำช้าๆนะ จะได้ทำไปพร้อมๆกัน นี่นะคะทีนี้ก็เส้นที่8แล้วนะจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันเลยนะคะขยับมาตรงปลายนะ นี่นะคะแล้วก็สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกไล่เรียงกันออกมานี่เลยนะคะให้ออกตรงหน้าเส้นของเขานี่นะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะจะได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จับให้เข้าที่ค่ะ ทั้ง8เส้นเลย นี่นะคะ ก็จะได้เป็นรูปตัวดอกแล้วนะ นี่นะคะ จะได้ในลักษณะนี้ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่าน3เส้นนะ 1 2 3 แบบนี้นะคะ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วจับให้กระชับเลยค่ะ ทั้ง8เส้นเลย นี่นะคะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาจับให้เข้าที่อีกนิดนึงนะคะ ทั้ง8เส้นเลยนะ นี่นะคะ จะได้ในลักษณะนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลังในลักษณะนี้นะคะ ใช้นิ้วโป้งฝั่งด้านซ้ายนะ ช่วยกดไว้นิดนึงนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะ ตรงกับเส้นของเขาเองเลยนะ นี่นะคะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง แล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะคะ พร้อมดูกลีบด้วยนะ นี่นะคะ กลีบจะได้ในลักษณะนี้นะคะ ต่อเลย จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอก ตรงเส้นของเขานะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง แล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะคะ พร้อมดูกลีบดอกด้วยนะคะ นี่นะ จะได้ในลักษณะนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย นี่นะคะได้แบบนี้นะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่าน3เส้นนะ1 2 3แบบนี้นะคะทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังในลักษณะนี้นะคะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปในตัวกลีบดอกนี่นะคะ นี่นะถัดจากเส้นของเขามานะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะ นี่นะคะจะได้ในลักษณะนี้ต่อเลยจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปในตัวกลีบดอกนี่เลยนะคะนี่นะถัดจากเส้นของเขามานะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาได้แบบนี้ต่อเลยเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย นี่นะคะได้แบบนี้นะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่าน3เส้นนะ1 2 3แบบนี้นะคะทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้นะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเอียงมาฝั่งด้านซ้ายมือนะคะเสร็จแล้วขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปในตัวกลีบดอกนี่เลยนะคะถัดจากเส้นของเขานะนี่นะคะจะได้ในลักษณะนี้แล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะคะได้แบบนี้นะต่อเลยจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเอียงมาฝั่งด้านซ้ายมือขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบเข้าไปในตัวกลีบดอกนี่เลยนะคะ ถัดจากเส้นของเขานะ นี่นะคะได้แบบนี้ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย นี่นะคะได้แบบนี้นะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่าน3เส้นนะ1 2 3แบบนี้นะคะ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะ จับให้กระชับเลยค่ะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาไล่ตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้ง8เส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะมาใส่เหรียญตอนขั้นตอนสุดท้ายกันเลยนะคะ ใส่เหรียญลงไปเลยนะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกกมลวรรณสวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ลีขอจบเพียงแค่นี้ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ